คนทำร้านอาหารยกมือขึ้น เคยสงสัยไหมคะ ว่าขายก็ดี แต่ทำไมสิ้นเดือนมากำไรมันหายไปไหนหมด บางทีคำตอบอาจจะซ่อนอยู่ในต้นทุน ที่เรามองไม่เห็นนี่แหละค่ะ วันนี้ BlueStat Podcast มี 3 เทคนิคลับๆ ที่จะช่วยอุดรอยรั่วให้ร้านของคุณ กลับมาฟันกำไรได้มากขึ้น มาดูกันเลย เทคนิคที่ 1 เช็คสต็อกให้เป๊ะ ของที่สั่งมาเกิน แล้วหมดอายุก่อนได้ใช้ คือการเอาเงินไปทิ้งเลยนะคะ ลองใช้ระบบเช็คสต็อกดีๆ จะช่วยให้เรารู้ว่า อะไรใกล้หมด อะไรเหลือเยอะ จะได้สั่งของได้พอดีเป๊ะ ไม่ต้องทิ้งให้เสียดายของค่ะ เทคนิคที่ 2 ปิดไฟดวงที่ไม่ใช้ ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ค่าไฟ ค่าน้ำเนี่ย รวมๆกันแล้วเยอะมากนะคะ ลองเปลี่ยนมาใช้หลอดไฟ LED หรือตั้งอุณหภูมิตู้เย็นให้พอดีพอดี แค่นี้ก็ช่วย save เงินในกระเป๋าได้แล้วค่ะ และเทคนิคที่ 3 หาผู้ช่วยสุดฉลาด สมัยนี้เราไม่ต้องนั่งงมข้อมูลเองแล้วค่ะ ลองใช้ตัวช่วยอย่าง BlueStat ที่เป็นระบบ POS ดูนะคะ เจ้า BlueStat เนี่ย เขาจะช่วยวิเคราะห์ให้หมดเลยว่า เมนูไหนขายดี วัตถุดิบตัวไหนใช้เยอะทำให้เราวางแผนซื้อของได้ฉลาดขึ้น เหมือนมีที่ปรึกษาการเงินส่วนตัวเลยค่ะ การจัดการต้นทุนที่ดี คือหัวใจของการทำร้านอาหารให้รอดและรุ่งในยุคนี้เลยค่ะ ลองเอาเทคนิคพวกนี้ไปปรับใช้กันดูนะคะ BlueStat เพื่อนซี้ธุรกิจคุณ